อากาศสวัสดีทุกชม ทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ lords mobile วันนี้แล้วก็มีแก้วจาก Darknet Insert มา Darknet Insert อันนี้ก็เป็นแก้ว4แก้ว19นี่แก้ว19นี่คืออะไรเหรอ เราจะมาพาทุกคน มาดู กันเฮ้ยมันเป็นยังไง นี่คือ เราจุดไปเรามีแพ้ชนะอะไรไหม มาไปดูแก้ว19กันก่อนเลย การสู้ครั้งนี้มีระบบแฟมิเลียด้วยนะทุกคน รอมัน ถ้า บางคนอาจจะคิดว่าเราแพ้นะเพราะว่า ดูของมัน ลด ดีทหารราบ 40% เลือดมันก็ลด นะ แฟมิเลียจะมาช่วยนะทุกคนคอยดูแป๊บนึง แม้ทุกคนแฟมิเลียมา เนี่ย เพิ่ม ATK ทหารม้า 44% ทุกคนอย่าคิดว่าทหารแค่นี้สู้ใครไม่ได้นะมันสู้ได้ นาทีแรกมันมีทหาร4 ล้านเรามี2 ล้านเราก็สู้ได้ แค่เลือกให้ถูกสายกันนั่นแหละ มาดูกันต่อ ดูสิตอนนี้ก็ลด EK ไปแล้ว 132% มันน่าจะลดอีก 176% เห็นไหมเราชนะ อีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียวเนี่ยพลาดก็อีกนิดเดียว เรามา ดูรายละเอียดกันเลยว่าแพ้เท่าไหร่ อันนี้ชนะเนี่ยแก้ว19ที่จริงมีเยอะกว่านี้เราลบแก้วเฉย นี่ครับทุกคน ของเราก็มีเจ็บกับตายเกือบเท่าๆกันเลยนะมันตายกันหมด กำแพงมัน7 ล้านกว่า โอ้เกินไป มาดูกันต่อเลย อันนี้ มา ของก็จะมีประมาณนี้จะไม่ดูว่าเราเสียทหารอะไรไปมั่งเราไปดูกันเลย เดี๋ยวทิ้งลิงก์โหลดคลิปไปใต้ล่างนี้ เห็นไหม4 ล้าน โอ้รู้สึกอันนี้เลือกแฟมิเลียการต่อโอ้โหมันสู้มาเต็มเลย ดูสิ โจมตีอย่างมันเลยนะ แฟมิเลียมันใส่มาต่อแล้วครับทุกคน อันนี้ก็อะไรเนี่ย เพิ่ม ATK 98% ก็เป็นเวลา 9 วินาที อันนี้อะไรครับทุกคน ATK ทหารราบนะครับ ดูครับสู้กัน มันมีการ อะไรเนี่ยนี่เดี๋ยว ช่างเหอะ เห็นไหมเราชนะได้ทหารมีน้อยกว่าเราชนะได้แค่เรียกทหารไม่ถูกสายกันนะแต่ อันนี้มีสู้มี T4 นะเดี๋ยวให้ดูว่าสู้ตอนไหนที่มี T5 มั่ง แล้วเราบีมตอนเราสู้เรามี T5 ไหมวะ ชนะเฉยเลยทุกคน เดี๋ยวเรามารายงานกัน ไม่รู้ว่าไหนมี T5 นะ ในกิวผมช่วยกันตี กิวคนไทย คนไทยก็โตได้ คนไทยเติมไม่เยอะหรอก จริง มาดูกัน แฟมิเลียมีประมาณนี้เลย เยอะ ของมันก็ค่อนข้างจะเสียหายหนักเลย ดู T4 ไม่มี T5 อันนี้ไม่มี T5 ไม่มี นี่ไงทุกคน อันนี้มี T5 เห็นไหม โอ้โห T5 นี้ทหารไม่เป็นอะไรไม่ตายเลยสักอย่าง T5 เรายังทำไปไม่ถึง อันนี้ก็เป็นบ้านกับดักด้วย ใช่ อันนี้แพ้ มาไปดูแพ้กันเลย เป็นไง
ส่วนมากสิมีแต่เลขสองตัวแม่นบ่ครับ
ไปดูรุ่นกันเลย ทหาร อุ้ย ตอนนี้มันก็ลด ATK ของเรา มันลดบัฟของเราหลายอย่าง แต่เราก็ลดบัฟของมันด้วยเช่นกัน ของมันลดเยอะไง ออกมาละ บอกมาละ อันนี้ไม่ช่วยละ สู้ไว้สู้ อันนี้เราแพ้นะ เพราะว่า ยังไงเดีย มันลดพลธนูเราอะเห็นไหม เราเอาธนูมาแล้วมันก็ลดธนูของเรา ไม่น่าจริง ไม่น่าพกธนูมารอบเนี้ย เสียดาย โจมตีต่อ เพราะว่าอันนี้เราพกแฟมิเลียมันแค่อันเดียวไง มันก็แพ้อยู่แล้วแหละ ต้องเข้าใจ 220% แล้ว เรายั้งมันไว้ตอนนี้เราสู้ยั้งมันไว้อยู่ บัฟฝั่งมันแรงเกินไง
เปิดเพลงให้กับฝั่งสุโขทัย
ทหารเรา บัฟฝั่งเราก็แรงแต่เราเลือกทหารมาไม่ถูกสายนั่นแหละ มันเอาแฟมิเลียมาลดสายของเราอะ
เปิดทางให้กับ
ในกิวเราแบ่งหน้าที่ไปสายม้าสายราบสายธนู
สุโขทัย
ไม่มีใครมีสายรถอะไรรถนี่มันไม่จำเป็น มาดูนี้กันต่อ แก้19แป๊บนึงนะทุกคน มา ดูแก้ว19ก่อนเข้าไปดูแก้ว24ว่ามันเป็นยังไง นี่ครับตอนนี้ก็มาสู้กันเรียบร้อยแล้ว กำแพงได้แตกลง หน่วยของอัศวินกุหลาบก็ได้ตายเรียบร้อยนะครับตอนนี้ มันก็โจมตีกันอย่างเมามันเลือดแล้วก็กำลังใจเราเริ่มลดแล้วทุกคนแล้วก็มีแฟมิเลีย3ตัวออกมาช่วยนะครับ เพิ่ม ATK ของกองทัพอะไรนะอันนี้ อ๋อ เลือดของทหารราบจะเพิ่มขึ้นไป
บางระจัน
40% นะ แล้วก็ว่าเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ บางระจันได้ตีกับพม่า
อันนี้ก็ เพิ่ม ATK ทหารราบขึ้นเป็น 72% อันนี้จะเพิ่มเพียง 41%
ตีกับพม่า
โจมตีกันต่อ เนี่ยรอบนี้ฉันชัวร์ครับทุกคน เราเลือกทหารมาถูกสายเราจะชนะนะต่อให้เรามีทหารน้อยกว่ามันแต่เราเลือกทหารมาถูกสายก็ชนะที่4ที่5สายฟรีทำยากใช้เวลาก็หลายปีกว่าจะทำได้ นอกจากใครที่ไม่ใช้เพชร ถ้าเพชรนี่ก็ใช้ประมาณสักหลายล้านอ่ะ เกินหลัก10 ล้านอ่ะ ต่อไปเป็นแก้ว24นะเราไม่ให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เอ้ยผิดเฮ้ยผิดขอโทษครับ ก็มือมันลั่นนะ ก็มาต่อกันเลยนะก็มาต่อจากกันตะกี้
อืม
ตะกี้ผิดพลาดทางเทคนิค แก้ว24มาลุ้นกัน ดาร์กวิวดาร์กเน็ตวิว5แก้ว24มา มันเป็นยังไงมาดู
ตัวเดียวกันหมด สั้นกันมันแล้วกันทั้งตัวสันได้สองคน
ทหาร5 ล้านโอ้โหโคตรเยอะ แป๊บหนึ่ง ฝั่งเราก็ ค่อนข้างจะไหว อันนี้เราเลือกเป็นพลธนูนะทุกคน อันนี้เราเลือกธนูมาเต็มเลย แหลกและโทรศัพท์ นี้มันเป็นหน่วย support ของธนู จริง
เพื่อนเรายิ้มพร้อมนี่แล้ว
สายธนู ฝั่งมันมีแฟมิเลียด้วยว่ะเฮ้ย แต่มันโง่แหวะ เราฉลาด มัน ม้ามันแพ้ทางธนูอ่ะ มันม้าเราธนู
เจ้า
พูดยังไงเดียว
บ้อนเจ้าเราเป็นระดับ
น่าชัวร์แก้ว24สบายสบาย เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาพาทุกคนไปดูแก้ว30กัน
ว่าทายภาค
มีหรือเปล่าวะ มี
ทายภาคคู่
เราพลธนูเว้ย192%ไม่กลัวอะไรหรอก นี่ครับจะแพ้ไหมครับ เรามาลุ้นกัน เฮ้ย มีการเปิดโจมตีดากันละ หุ่นเด็กชายถูกทำลายนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่เล่นง่ายนะ มันไม่ง่ายหรอก ถ้าเล่นชิวๆไปเรื่อยๆ มันจะไว
เดี๋ยวนี้เราเศร้าอายแล้วเราเศร้าอาย
เดี๋ยวมาดูกันทหารเราเสียไปเท่าไหร่
เอาเรียกเจ้ากันเขากันนี่ผู้
ขอแป๊บหนึ่งนะทุกคน แป๊บ
สิมีอยู่ มีผู้ถามหาอยู่ คุณตา
หนึ่งนะครับ มันเขาเลือกตัวอะไรนำ เขาเลือกธนู ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคนครับ สำหรับวันนี้ก็ ดู มันก็บาดเจ็บน้อยก็สูญเสียเท่าๆกัน
ครับ นี่เราเอาดีดี
ฟามาเรียก็ไม่ค่อยมีอะไร T5 มีเป้า
กูมึงอย่า
เรามาดูกัน คนนี้ไม่มี T5 นะครับทุกคน
เป็นเรื่องปกติ
อ๋อ นี่ไง T5 เป็นธนูล้วน
ผู้เฒ่าเว้านะครับเป็นเว้าแบบกันเองเนาะ
ก็ ไม่มีอะไรครับ สำหรับวันนี้ ถ้าหากชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ